ก่อนได้นะ เดี๋ยวส่ง location ให้หาทักมานัดกันก่อนได้พี่ เดี๋ยวเตรียมรถไว้ให้ ดูเงื่อนไขไว้รอด้วย
อินโนวาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
อินโนวาผมมีตัวหนึ่งหกแสนพี่ เป็นตัวโฉมนี้เลย แต่ว่าเป็นตัวปีต่ำกว่าตัวนี้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่าง
ห้าแสนห้าแสนบาทได้อะไรครับกระบะ
ห้าแสนบาทกระบะอุ้ยได้ จะเอาแคปหรือเอาสี่ประตูพี่ได้หมดเลย ทักมา เดี๋ยวผมส่งให้ดูว่าได้ตัวไหนบ้าง
กระบะยกสูงเกียร์ธรรมดา
ยกสูงเกียร์ธรรมดา นี่เอาตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับสามแสนกว่าบาทนะครับวีโก้แชมป์กระบะรุ่นน่านิยมตลอดกาลมีกับตัวนี้สามแสนกว่า ยกสูงเกียร์ธรรมดา
ปาเจโร่ปีสิบเอ็ด
ผ่อนได้
สิบสองครับ
ปาเจโร่ปีสิบเอ็ด สิบสองไม่มีเลยพี่ไม่ได้เอาเข้ามาเลยนะ
ที่มีโตโยต้าไหมครับ
โตโยต้าอะไรครับผมขอระบุรุ่นนิดนึงครับ
มีทุกโตโยต้าเลยครับผม
โอ้โหมีทุกโตโยต้าเลยนะพี่ยกเว้นรถตู้อาจจะไม่ครบทุกแนวนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกรถตลาดเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เจ็ดที่นั่งมีหมดนะครับผม
รถบัสรถเก๋งรถ
โอ้โหรถบัสนี่มีโตโยต้าเลยไหม
รถบัสรถไถรถเก๋งจักรยานมอไซค์
โอ้โหมีเกือบหมดอ่ะส่วนอินโนวาพี่มีแบบนี้ถ้ามีหน้านี้อีกคันนึงอยู่ที่หกแสนกว่าพี่แต่คันนี้ปียี่สิบสองตัวนี้อยู่ที่เจ็ดแสนกว่าครับ
ตุ๊กตุ๊กมีหมด เอ็ม จี ห้า มีไหมครับ
โอ้ เอ็ม จี ห้า มีพี่มีซันรูฟด้วยสามแสนกว่าบาทมียัน เอ็ม จี สี่ พี่มีรถไฟฟ้าเลยนะ
โตโยต้าเป็นกระบะปียี่สิบสามครับที่ถามไปครับผมคุณมอส
โตโยต้าเป็นกระบะ ปียี่สิบสามนี่ไงพี่นี่เลยฮะตัวนี้อ้าวปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบสาม
<laughs> นึกว่าจะช่ำ
<laughs> ปียี่สิบสามนะฮะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งพี่นี่โอ้แต่ตัวนั้นมันก็โฉมปียี่สิบสามได้อยู่นะ อันนี้ไม่มีบอกโฉมประมาณนี้นะพี่มันมีหลายราคาพี่แต่เป็นว่ามันยังเป็นโฉมเดียวกันอยู่ครับก็ถ้าอยากได้ปียี่สิบสามทักมาได้เลยที่แอดหนึ่งสองสามบี
อินโนวาเมื่อกี้ตัว V หรือเปล่าครับ
อินโนว่าเมื่อกี้ตัวคิสซ่าครับผม ทักมาได้นะ
มันแล้ว เหรอมันมีคริสต้าแล้วมีตัว V เหรอ
อืมไม่รู้แต่ร้านเรามีคิสซ่าครับ ทักมาดูได้
คอมเมนต์มาครับลูกค้าอยากอ่านครับผม
โอ้ยได้คอมเมนต์มาได้เลยพี่
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ราคาอยู่ที่ห้าแสนกว่าบาทครับตัวเตี้ยนะหน้าใหม่เป็นตัว Z Edition แล้วก็แม็กแต่ง
โตโยต้าแคปด้านหลังเท่าไหร่ครับ
Toyota Cab ด้านหลังตัวนั้นเกียร์ออโต้อยู่
เอาเอาทุกแคปเลยมอสมัน delay
ฮะ
เอาตั้งแต่แคปนี้เลย
เอาตั้งแต่แคปนี้เลยพี่ก็ถ้าตัวนี้สี่ประตูตัวเตี้ยห้าแสนนะครับก็ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน ส่วนตัวนี้เป็นแคปยกสูงวีโก้ผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อด้านหลังตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้เลยนะพี่ rate จะอยู่ที่ห้าแสนกว่าบาทนะครับโอ้โหได้เกียร์ออโต้ไปขับเลยนะตัวนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดไม่แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะ
อินโนวาบ่อแยกไหมครับ
อินโนวาเบาะแยกไหมเบาะแยกไหมหมายถึงว่ายังไงเนาะแยกแบบไหนอะพี่แยกสามตอนนะพี่
อ่า
ก็เจ็ดที่นั่งอะครับหรือพี่หมายถึงว่าแยกแบบไหนเอ่ยอะ
Ford Everest
<laughs>
Ford Everest มีราคาไหมครับพี่
มีราคาสิพี่โอ้
มีราคาไหนบ้างมีราคาไหนบ้าง
เจ็ดแสนกว่าบาทที่เจ็ดเก้าเก้าราคาเน็ตๆนะอันนี้นี่เลยคันนี้เลย
เน็ตเลยเหรอมอส
นะ
เน็ตเลยเหรอ
เน็ตแล้วเน็ตแล้วมัน
เน็ตแล้ว
ใช่
เน็ตแล้วคือรวมทุกอย่างเจ็ดเก้าเก้ามาเอาไปเลย
นี่คือราคาตัดโปรนี่ฮะนะฮะเจ็ดเก้าเก้าพี่สวยๆคุ้มๆครับ
ขอดูกระบะนิสสันนะครับเอาคันนี้ก่อน
ผ่อนเริ่มต้นมัน อู้นิสสันจอดอยู่นี่มีอยู่นี่ไงพี่พานาวาร่าเลยไปตัว Black Edition ด้วย
กระบะแสนกลางๆได้ตัวไหนครับ
กระบะแสนกลางๆเหรอที่ตอนนี้มีไทเกอร์ทีละบาทถ้าแสนกลางๆขยับไปสักสองแสนกว่าได้ไหมพี่ขยับไปสักสองแสนกว่ามีตัวเลือกอยู่ลองทักมาได้ at หนึ่งสองสาม บีนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะนาวาร่าพี่ Black Edition ด้วยสี่แสนกว่าบาทผ่อนอยู่ประมาณเจ็ดแปดพันโอ้กล้องรอบคันด้วยนะตัวนี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นกระบะที่ cab ที่ option เยอะที่สุดนะ
นี่
อืมฟอร์ดยังสู้ไม่ได้นะครับ
เอามันเหมือนตัวสีขาวเลยเหรอ
อันนี้เหมือนจะท็อปกว่านะพี่ว่าตัวนี้ Black Edition นะฮะ
แต่สามแสนกว่าเหมือนกัน
สี่ตัวนี้สี่
อ๋อตัวที่สี่เนาะ
ตัวนั้นสามตัวนั้นสามตัวนี้สี่แสนกว่านะพี่
กระบะแคปไม่ข้ามสามแสนมีไหมครับ
อู้กระบะ cab ไม่ข้ามสามแสนมีครับมีนิสสันนาวาร่าเหมือนกันแต่ไม่ใช่นาวาร่าโฉมมีพี่โฉมสิบแปดได้ไหมทักมาเดี๋ยวส่งให้ดูพี่เป็นโฉมสิบแปดแล้วก็เชฟโรเลตก็มีนะใครอยากได้เชฟโรเลตนะครับถามหามาเยอะมากก่อนหน้านี้พี่ผมมีของแล้วนะสำหรับเชฟโรเลตตัวนั้นสองแสนกว่าบาทเอง
วิ วีโก้สองวีโก้แชมป์สองจุดห้า วี เอ็น ตัวสูง
วีโก้แชมป์ สองจุดห้า วี เอ็น ตัวสูงนะฮะมีตัวสูงตัวนั้นตัวเดียวเลยพี่ถ้าเป็นวีโก้แชมป์ผมมีคันเดียวเลยถ้าพี่
เอฟ บี ผ่อนเท่าไหร่ครับ
เอฟ อี
B
บี หกเจ็ดพันนะฮะฟรีดาวนะพี่งวดประมาณนี้
B Bravo อ่ะ
เบอร์หกเจ็ดพันพอนะฮะสดสามแสนกว่าบาทนะฮะเหมือนจะยังไม่ขายนะพี่หนุ่มยังไม่ปล่อยสักที ก็ถ้าวีโก้ผมมีตัวนี้เลยพี่มันรุ่นอะไรเอ่ยตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นตัวเครื่องยนต์สองจุดอะไรเอ่ย
สีอะไรครับแชมป์ วีโก้แชมป์สองจุดห้า
แชมป์สีสีเทาเลยพี่ สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบห้า ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะฮะมีตัวนี้ตัวเดียวเลยสำหรับวีโก้แชมป์ตอนนี้พี่ทักมา at หนึ่งสองสาม บี นะครับผม
ทำงานอยู่ต่างประเทศออกได้หรือเปล่าครับปีหนึ่งกับครั้งหนึ่งค่ะ
มีบัตรเครดิตไหมพี่ถ้ามีบัตรเครดิตดูให้ได้ครับแต่ถ้าไม่มีบัตรเครดิตอาจจะ
บัตรเครดิต ประเทศไทยเหรอ
ใช่แล้วบัตรเครดิตประเทศไทยฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะฮะสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับสามารถยื่นเรื่องทำเรื่องเลยถ้าอนุมัติวงเงินไม่ต้องใช้เอกสารนะไม่ว่าพี่จะประกอบอาชีพอะไรอยู่
อนุมัติกี่วันครับ
โอ้โหวันเดียวรู้เรื่องพี่แต่ว่าพี่ต้องมาเซ็นเอกสารนะหมายถึงว่าผมพาเช็คเครดิตดูวันเดียวรู้เรื่องเลยแต่ถ้าพี่อยากทำเรื่องต่อพี่ต้องเซ็นเอกสารต่อ
คันนี้วางดาวประมาณห้าหมื่นงวดเท่าไหร่ครับ
วางดาวห้าหมื่นงวดอยู่ประมาณโอ้ประมาณห้าพันปลายเองพี่สวยๆครับตัวนี้จัดไปเลยฮะงวดห้าพันปลายๆถ้าดาวห้าหมื่น
เฮ้ยนี่มันคืออะไรครับมอส
อะไรอ่ะ
เนี่ยแง่งๆเนี่ย
เรนวอตไงพี่นี่มันคือเรนวอตสมัยก่อน
เลนวอต
<laughs> กระจกข้างไง
วีโก้แชมป์มีเลนวอต
นี่สมัยก่อนพี่ใช่ไหมพี่โย การใช้งานเปรียบเสมือนเลนวัดสมัยก่อนพี่ก็มันจะเอาไว้ดูตรงขอบถนน
ถ้าทำงานต่างประเทศไม่มีบัตรเครดิตผ่อนได้ไหมคะ
โอ้ยทำงานต่างประเทศไม่มีบัตรเครดิตไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ คนอื่นหมายถึงว่าถ้าไม่มีบัตรเครดิตออกได้ไหม
ถ้าไม่มีบัตรเครดิตออกได้ไหมอาชีพชัดเจนออกได้ครับผมไม่เอาฝากหน่อยได้อะไรเอามาให้พี่ทำไม
เนี่ยช่องพี่ไง
จุ๊บจุ๊บ
อ๋อจะต่อเหรอ
นั่นแล้วอีกสองนาทีเอง
อ๋อขอบคุณครับอือหือก็ซื้อได้พี่หมายถึงว่าถ้าไม่มีบัตรเครดิตครับขอแค่ประกอบอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ซื้อได้เหมือนกันหมดครับไม่มีปัญหานะฮะแล้วของเราเหลือกี่นาที
เป็นมิจฉาชีพเอาได้ไหมครับ
เป็นมิจฉาชีพถ้ามิจฉาชีพประกอบอาชีพก็ออกได้
พูดตามตรง
พูดตามตรง ก็พูดตามตรงนะ
ถ้าจะผ่อนสี่พันไปลายๆต้องวางดาวเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ถ้าจะผ่อน สี่พัน ไปปลายพี่ต้องดาวแสนหนึ่งครับก็จะผ่อนประมาณ สี่พัน ไปปลายนะพี่อ่ะดาวแสนหนึ่งเลยนะฮะแอดหนึ่งสองสามบีทักมาได้เลยฮะสวยนะ
เก้าเก้าเองก็ได้ครับ
อ่า
นี่แบ่งมึงครบแล้วแบ่งพี่กูหน่อย
เฮ้ยครบแล้ว
มีฟอร์ดเอเวอเรสต์ตัวเปิดซันรูฟได้ไหมครับพี่
โอ้ย โอ้โหมีดิพี่เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ โอ้ยซันรูฟโคตรใหญ่นะคันนี้
อุ้ย
โอ้โหไทเทเนียม
บอกเลยว่า ถ้าลูกค้าไม่ซื้อผมจะซื้อเองนะครับคันนี้
เอ้ย
รวยจัดเชียงใหม่ส่งไหมครับวีโก้แชมป์พี่วีโก้แชมป์
อืมส่งดิพี่ทักมาเลย at หนึ่งสองสามบีจะอยู่ไกลแค่ไหนผมก็ส่งครับตาม step คอนอะไรนะ สโลแกนเราไกลแค่ไหนก็คุ้มนะฮะแล้วส่งให้ด้วยนะพี่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับฟอร์ดเปิดซันรูฟได้นะตัวไทเทเนียมครับร้านเอ็ดท่านั้นเองพี่ผ่อนอยู่มันหมื่นปลายนะครับผม
มีดีแม็กออโต้ไหมคะ
ดีแม็กออโต้มีครับทักมาได้เลยเดี๋ยวส่ง
สี่ประตูออโต้ผ่อนไม่เกินหกพันมีไหมคะ
โอ้สี่ประตูออโต้ผ่อนไม่เกินหกพันนี่ไม่แนะนำเลยพี่ไม่มีของด้วยครับแนะนำอ่าถ้าออโต้แนะนำสักประมาณแปดเก้าพันขึ้นพี่ถ้าโอ้หกพันไม่น่าจะซื้อไปซ่อมนะฮะมันต่ำเลยราคารับซื้อนะเพราะถ้าผ่อนหกพันนี่คิดดูพี่ราคาสามแสนนะฮะ
เอาผิดคน
โอ้ผิดคนผิดคนผิดคน
มีคนมีคน
ดีนะไม่เดินหนี
มิวเอ็กหนึ่งจุดเก้าครับ
มิวเอ็กหนึ่งจุดเก้าไป เดี๋ยวดีแล้วก็
เฮ้ยสามจุดศูนย์ก็มีนะซื้อเข้ามาแล้ว
นี่ สู่อะไรนะพี่
สามจุดศูนย์ก็มีนะซื้อเข้ามาแล้วถูกกว่าแสนหนึ่ง
โอ้สามจุดศูนย์ก็มีด้วยนะพี่ถูกกว่าแสนหนึ่งด้วยโฉมนี้เลยเหรอ
ถูกนี้เลย
ว้าว
หนึ่งจุดเก้าอ่ะตัวนี้พี่หนึ่งจุดเก้าครับหนึ่งล้านสองแสนครับแต่ถ้าพี่เอา Active นะผมมีแปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองพี่หรือผมมี สามจุดศูนย์อีกคันหนึ่งแปดแสนกว่าบาทก็มีเป็นหน้าเก่านะฮะทักมาดูของได้ผมมีหลายหน้ามีหลายรุ่นนะครับมีหลายแม็กอยากได้แม็กไหนอยากได้รุ่นไหนอยากได้ปีไหนทักมาเลย at หนึ่งสองสามบีมีให้หมดเลือกได้เลยนะครับ
สามจุดศูนย์แบบนี้เลยนะ
โอ้ สามจุดศูนย์แบบนี้เลยนะโอ้โห
แต่ปีเอ็ด
โอ้โหปียี่สิบเอ็ดด้วยไม่เอาโหแล้วมัน
ไม่หมื่นเดียวด้วย
พี่พายุซื้อเข้าเองกับมือ
โอ้ยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
คัน คันแขน
ว่าแล้ว
แค่นั้นแหละ
ว่าแล้ว อ่ะทักมาพี่มี สามจุดศูนย์ ด้วยถูกกว่านี้ด้วยนะครับ
ขอดีดูขอดูดีแม็กด้วยนะครับออโต้ค่ะเอ้ย
ขอดู D-Max Auto ได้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 นะฮะ
วันนี้เป็นอะไรวะ
แจ๊สไฮบริดครับ
D-Max แจ๊สไฮบริดไม่มีเลยครับ แจ๊สไฮบริดไม่มีนะพี่
มันมีนะ
ไม่หมายถึงว่าเราไม่มีมันรถอ่ะมันมี
อ๋อเราไม่มีขาย
อ่ะตัวนี้ครับหรือออโต้ด้วยนะเกรด เอ็ม ด้วยแปดแสนกว่าบาทนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาไปเลยออกใหม่ป้ายแดงเป็นล้านพี่คันนี้รถปีเดียวไม่สองหมื่นราคาเซ็ตจากป้ายแดงเป็นแสนถึงล้านเอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะพี่สำหรับวันนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนอยากดูคันไหนเพิ่มเติมอยากดูภายในพี่แคปหน้าจอให้เห็นรูปรถคันนั้นแล้วส่งเข้ามาได้เลยที่แอดหนึ่งสองสาม
เอา ถ้าถ้าเขาจะแคปตอนนี้แล้วมันไม่เห็นรถคันนั้นทำไงต้องรอมอสเดินไป
พอดี
เออ
ไหมเนี่ย
พี่บอกรูปลักษณ์ของมันมาเลยนะฮะผมจำได้เกือบทุกคันนะฮะ
แต่แคปหน้าจอมาก่อน
มีสี่ประตูมีสี่ล้อครับ
วันนี้มีลูกค้า
อืม
มีลูกค้าทักเข้ามา
อืม
ป้ายทะเบียนนี่นี่นี่ยังอยู่ไหมคะรถอะไรครับลูกค้า
อืมเออหรือ
นี่จำยันป้ายทะเบียนเป็นไงล่ะ
ใช่ใช่แต่ถ้าของแอปฟ้ามาดูย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้แล้ว
ขอดู C segment หน่อยครับผม
สี่ segment ทักมาเลยพี่บอกว่าพอดีจะไปแล้ว C segment ผมมีหลายคันเลยพี่มีราคาตั้งแต่หลักแสนยันหลัก
ใช้สลิปทำงานและบัตร credit card ใช่หรือเปล่าคะในการออกรถ
อ๋อขึ้นอยู่กับอาชีพพี่แต่ละอาชีพใช้เอกสารแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทักมาก่อนละกันเดี๋ยวผมดูให้นะพี่ส่วนของออกัสอะไรนะเมื่อกี้
อ่า
ที่พูดก่อนหน้านี้
ไม่พี่บอกว่าอันนั้นไงเออ ดูแค่อะไรนะ ลักษณะรถเนี่ยผมก็บอกมีสี่ประตูสี่ล้อ
อ๋อ สี่ประตูสี่ล้อนึกว่าคอมเมนต์ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพี่ถ้าเรื่องเอกสารทักมาปรึกษาได้หมดครับปรึกษาฟรีทุกเคสนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะพี่สำหรับใครที่อยากปรึกษาอยากดูรถอยากดูนู่นนี่นั่นทักมาได้เลยดูให้ฟรีทุกอย่างให้แอดหนึ่งสองสามบีฮะ
ขับฟรีได้ไหม
โอ้ครับฟรีทดลองได้ทดลองได้
เฮ็ดได้ไหม
ขับฟรีแล้วขับกลับเลยเลย
โอ้อันนั้น ถามซอแล้วกัน <laughs>
ต่อครับ